ฉับพลันหน่อยซะเองสิไม่
Yourself,
ซะเองสิทุกอย่างลูก
not everything.
ทุกอย่างก็ซะเองเลยสิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Not
ให้มันมีเนื้อหาตรัสรู้ ดีๆอย่างนั้นมันจะมีแต่ตัวคอยอยู่กับตัวดูตัวรู้ตัวเห็นนี่ตัวซวยทั้งนั้นแหละไอ้ตัวดูตัวรู้ตัวเห็นเนี่ยตัวเวรตัวกรรมทั้งนั้นน่ะ ตัวดีตัวไม่ดีก็อยู่ในตัวรู้ตัวเห็นเนี่ยเมื่อไหร่มันจะนอกเหนือเล่า ก็ซะเองสิไม่
Not being beyond.
พอไม่ปั๊บนี่มันก็จะไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ละไม่เกี่ยวกับตัวดีตัวไม่ดี
What you disengage, it is beyond.
ซะเองสิไม่อ่ะเรื่อยๆ เนื้อหาตัดตัวตัดเองเรื่อยๆเนื้อหาตัดกันในตัวตัดเองเรื่อยๆหน่อย
Cutting constantly.
พอซะเองก็ไม่เลยสิ
Make conclusion.
พอซะเองก็ไม่เลยสิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Disengage, both engage.
บ่อยๆหน่อยเนื้อหาตรัสรู้อ่ะ ไม่ใช่มีแต่ตัวรู้
More often.
มีแต่ตัวรู้ก็มีแต่ตัว
Not only having the knowing.
สะเองไปด้วยไม่ใช่มัวแต่สะนั่นสะนี่สะโน่นอย่างเดียว แต่นั้นสะเองนี่ก็คือไม่นั่นเองสะเองนี่ก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นเอง
Yourself, do it yourself.
สะเองนี่ก็คือไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นเอง
Not grasping, not
สะเองนี่ก็คือไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง สะเองนี่ก็คือไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
Disengage
ก็สะเองสิทุกอย่าง
Do it yourself. Everything.
มาถือสะเอง
Everything. Make conclusion yourself.
โสโยสะเอง
Everything yourself.
everything สะเอง
Everything yourself.
มันจะตรัสรู้ฉับพลันหน่อยไม่งุ่มง่าม
Everywhere is
มัวแต่ตัวรู้ตัวเห็นมีแต่ตัว
seeing.
ดูแล้วไม่อยากจะเคี่ยวงอกเลย ตัวรู้ตัวเห็นนี่ตัวแสบเลยนะตัวสร้างเรื่องตัวหาเรื่องตัวรับเรื่อง
Seeing
ถ้าภาษาหลวงพ่อนี่เรียกว่าตัวอีกแบบหนึ่งอ่ะ ก็ซะเองเรื่อยๆสิพอซะเองก็ไหม้เลยลูกไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ทุกอย่างพรึบพรับพร้อมกันเลยตรัสรู้ฉับพลัน
All at once with everything.
จะได้ตรัสรู้ว่าไอ้ตัวรู้ตัวเห็นนี่แค่ตัวอุปโลกใช้งาน
And you remember
มันไม่ใช่ของจริง
knowing, seeing is only what you
มันก็ มีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีก็อยู่ในตัวรู้ตัวเห็นนี่แหละ
both good and bad.
อันสังสวัสดิ์จุดกำเนิดมันก็เริ่มต้นแต่ตัวรู้ตัวเห็นนี่แหละ พาตัวรู้พาตัวเห็นวนเวียนไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่นั่นโน่น นั่นแหละเป็นสังสวัสดิ์เต็มรูปแบบเรียกสังสวัสดิ์ใน
There is the samsara.
ก็ไปเป็นสังสวัสดิ์ภายนอกต่อไปอีกเป็นภพเป็น ภูมิต่อไปอีกพรหมโลกจนถึงเวจีมหานรก
From knowing, seeing, is the samsara
ก็ไปจากไอ้ตัวรู้ตัวเห็นนี่แหละ
then
จะรู้แบบไหนจะเห็นแบบไหนแล้วไม่ตัดอ่ะ
the outside.
ก็ซะเองสิ
So do it yourself.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Not both, not and not not. Disengage, both engage and disengage.
ไม่ต้องไปเสียเวลาเอะอะกับอะไรไม่ต้องไปเสียเวลาเวชมากับอะไร
Having
ไม่ต้องไปเสียเวลาลังเลกับอะไรไม่ต้องไปเสียเวลาสงสัยกับอะไร
thing.
ก็ซะเองเรื่อยๆสิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Make conclusion.
ชั่วเลย
Cut right away.
จะไปเสียเวลาสังเกตเสีย เวลา
Waste the time
พิจารณาเสียเวลาเอะอะเสียเวลาลังเลสงสัยทำ
Don't have
หาทำไม มันก็ฉับพลันหน่อยสิ
Be sudden.
แต่ถ้ามึงไม่ฉับพลันมันตามท่านไม่ทันแน่ มันแค่จับในรูปลักษณะสภาวะกริยาท่าทาง ของปลอมเท่านั้นแหละ ของท่านนี่ทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งของท่านนี่ไม่เอามันทั้งเอา ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา ของท่านเนี่ยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่มัวแต่มาจับตรงสภาวะกริยาท่าทางรูปธรรมนามธรรมมึงก็ล้าหลังอยู่นั่นแหละมึงไม่ได้ไปไหนเราก็เฝ้า ตัวเฝ้าอยู่นั่นแหละ
Mind, you are lacking behind.
มามอบเนื้อหาตรัสรู้ให้แต่มึงไม่ตรัสรู้ตามมึงมีแต่ติดตัวรู้ตามเนี่ย
Why you are
เรียบร้อยแล้วมึง ยังไงก็ไม่ทันท่านหรอกเนาะ
cannot catch up with me.
แต่ซะเองสิ อย่าแฝงไปด้วยลังเลอย่าแฝงไปด้วยความสงสัยอย่าแฝงไปด้วยความเอะอะ
So do it yourself. Hesitate.
จะไปเอะอะทำหาทำไม
Doubt. That's a waste of time.
ตัดไปเลยสิ
Cut right away.
เอาซะเองก็ไม่อะไรลูกทุกอย่าง
Time. Do it yourself. You remind yourself. Not everything.
มัวแต่เอาตัวรู้เป็นประมาณมัวแต่เอาตัวเห็นเป็นประมาณมัวแต่เอาอารมณ์เป็นประมาณมัวแต่เอาความรู้สึกเป็นประมาณมัวแต่เอาความคิดความเห็นความหมาย เป็นประมาณ มันก็เลยเป็นสังสวัสดิ์
That's why it is a samsara,
นะ วนเวียนดิ
a cycle.
ก็ซะเองสิไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Not grasping the not grasping yourself.
ไม่ใช่ไม่เอาอะไรด้วยไม่เอาตัวไม่เอาเอง
It is not about not grasping anything,
ไม่ใช่ไม่เอาอะไรด้วยนะไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
Not grasping the grasping and not grasping.
ซะเองเลยสิไม่ลูก
Make conclusion
ไม่ตัวไม่เอง
disengage.
ไม่ใช่ไปไม่อะไร
Disengage.
ไปไม่อะไรมันก็ติดตัวปฏิเสธติดตัวปฏิเสธมันก็เป็นทุกกิริยาชนิดหนึ่ง
Disengage anything that is
ไม่ตัวไม่เองไม่สลายไม่ไม่เหลือไม่
the not
เรียกว่าตัดตัวตัด
the not itself, not the not itself. Is
มัวแต่ไปงมโข่งกับพฤติกรรมอุปโลกอยู่ รูปธรรมอุปโลกนามธรรมอุปโลกกายอุปโลกจิตอุปโลกกิริยาท่าทางอุปโลก
emotion, feelings.
ตัวดูตัวรู้ตัวเห็นอุปโลกมัวแต่ไปงมโข่งกับตัวอุปโลกอยู่
Not obsessed
อยู่แต่เกาะอยู่แต่กระเปลือกอยู่แต่เกาะอยู่แต่กระพี้อยู่ ไม่สิ
cut, not,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
both not and not not.
ฉับพลันสิ
Be certain.
ซะเองเรื่อยๆลูก
Make conclusion
ไอ้ตัวซะนั่นซะโน่นแล้วมันเยอะไปหมด
You don't
นั่นแหละเรียกว่าตัณหาแซวซะอุปทานแซวซะโมหะแซวซะล่ะ
identify that is delusion,
ซะเองนี่
attachment,
มันไม่ได้มีเยอะ
desire,
ซะเองสิไม่
identify with things. So make conclusion
พร้อมกันสังสวัสดิ์พร้อมกันเลย
with the whole samsara,
ตัดและตัดช่วยพร้อมกัน เลย
with the whole samsara. So you cut for everything all together.
ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เรื่อยๆเราเรียกว่าฉับพลัน
这叫迅速果断，
เนื้อหาตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยฉับพลัน
简单知即帮助简单知的内容快速
จบและจบช่วยฉับพลันยุติและยุติช่วยฉับพลันยุติอะไรจบอะไร
结束即帮助结束，快速停止要停止的事情，
ยุติตัววนเวียน
快速
ยุติตัววนเวียนในตัวรู้ตัวเห็นในนึกคิดปรุงแต่งในอารมณ์ในความรู้สึกนอกในยุติตัววนเวียน
停止什么？停止这种想内在情绪感觉里面的这种
ซะเองเรื่อยๆหน่อยสิลูก
轮转，内在外在，
พอซะเองก็ไหม้ตัวไหม้เองเลย
所以就不断的自己就不吧，自己就不和不配都不
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองมันจะได้ซอฟจากตัวรู้ตัวเห็น
不回来不掉不本身吧，这样才能从这个所知所见中
ซอฟจากตัวนึกตัวคิดปรุงแต่ง
削减下来，
ซอฟจากตัวเลื่อนลอยทั้งหมดนั่นแหละ
从那些含义啊，这种神志飘渺啊，还有各种啊
ซะเองเรื่อยๆหน่อยถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้
削减下来，不断的自信自己
ถอยกลับมาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกันทุกอย่าง
不回来，不和不配都不，共同的所有一起。
ไม่ต้องเอาจิตเป็นประมาณไม่ต้องเอาตัวรู้ไม่รู้เป็นประมาณไม่ต้องไปเอาตัวเห็นไม่เห็นเป็นประมาณ ไม่ต้องไปเอาตัวพิจารณาเป็นประมาณไม่ต้องไปเอาตัวสังเกตเป็นประมาณ ซะเองเลยสิไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ซะเองเลยสิไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา ข้างในอยู่นานไม่ได้มันแช่ หลายองค์ละ น้อมบารมี น้อม องค์พุทธมหาบารมีทั้งหมดทั้งมวลลูก สิ่งใดที่มันไม่ใช่การดับล้างว่างล้างทั้งหมดทั้งสิ้น เกี่ยวเนื่องในพฤติกรรมกายวาจาก็ตามทีจิตก็ตามที ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 นั่นแหละซะเองเลยลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ซะเอง จะได้ฉับพลันวัชระวัชระ ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยฉับพลันตัดและตัดช่วยฉับพลัน คลายและคลายช่วยหลุดและหลุดช่วยฉับพลัน ซะเองเรื่อยๆ มันจะได้ตัดตัวซะนั่นซะนี่ซะโน่นอะไร ซะจนเป็นสังสารวัฏซะก็จะเป็นภพเป็นภูมิ ก็คืออะไรก็ซะนั่นซะโน่น ซะเองสิ ซะเองล้างตัวซะเองซะเองสลายตัวซะเอง ซะเองสิไม่ ซะเองสลายตัวซะเองซะเองดับล้างตัวซะเอง ไม่ใช่ซะเองแบบค้างๆไว้นะซะเองแบบ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ลูกมันจะได้ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กับไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยเนื้อหาเดียวกันนะ มันจะกลายเป็นว่างล้างกันไปเองไร้ร่องรอยล้างกันไปเอง